ฮัลโหลนะคะลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชาจะพามาชมบ้านทรงไทยนะคะ หลังนี้งามๆกันเลยนะคะ ลูกค้านะ อ่าหลังนี้จะเป็นฝาเฟียมไม้สักเก่าทั้งหลังเลยนะคะ ลูกค้า ที่ ช่างของนิชาทำเองนะคะทำมาจาก อ่าพื้นไม้เก่านะคะ พื้นสักเก่านะคะ แล้วก็ เป็นไม้เก่าทั้งหลังนะคะ ที่มาจากร้านนิชานี่แหละนะคะ ลูกค้านะ หลังนี้นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ความสวยนะคะ ลูกค้านะคะ อือหือนะคะ สวยนะคะ เป็นไงคะนี่นะคะ นี่นะคะอ่าเดี๋ยวนิชาจะพาไปชมรอบบ้านนะคะ อ่า อันนี้จะอยู่ช่วงข้างบ้านนะคะ ลูกค้านะ อ่า เรามาหยุดดูช่วงข้างบ้านกันนะคะ นะคะ ฝาเฟียมสักทองเก่านะคะ สวยๆเลยนะคะ ที่มาจากอ่าช่างของนิชาเองนะคะ ลูกค้านะ ถ้าลูกค้าต้องการชุดไหนแบบไหน ก็สั่งนิชานิชาได้นะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็น บ้านหน้าต่างฉลุนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ นะคะ หน้าต่างฉลุรอบบ้านเลยนะคะ นี่นะคะ อ่า สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ลูกค้านะ ข้างล่างจะเป็นห้องครัวนะคะ อันนี้ก็คือห้องนอนนะคะ เดี๋ยวนิชาจะพาขึ้นไปชมบนบ้านนะคะ เดี๋ยวเราดู รอบนอกก่อนละกันนะคะ ลูกค้านะ อ่ะเรามาชมรอบนอกกันนะคะ นี่นะคะ จะสวยงามประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้านะสำหรับบ้านนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ หน้าต่าง หน้าต่างรอบ ชุดล่างนี่ก็จะเป็นอ่าบานที่แบบสูงสองเมตรห้าสิบนะคะ ลูกค้า แล้วก็ ติดกระจกเพื่อจะชมความงามแบบ รอบๆบ้านนะคะ ลูกค้านะ รอบบ้านของพี่เขาจะเป็นอ่า แม่น้ำนะคะ จะเป็นสายน้ำแบบ โบราณโบราณเก่าๆมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะบรรยากาศเขาดีมากๆนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะมีการเรากำลังตีฝ้ากันอยู่นะคะ รอบนอกนะคะ ตีฝ้าระเบียงบ้านนะคะ มานิชาจะพาไปชมนะคะ นี่คือการตีฝ้ารอบนอกของเรานะคะ ระเบียงนะคะ นี่ทีมงานนิชาค้าไม้นะคะ ลูกค้านะ ระเบียงนอกบ้านนะคะ ลูกค้านะคะ หน้างานอ่าชุดนี้จะอยู่ที่บางใหญ่นะคะ ซอยกันตนานะคะ ลูกค้านะอ่าทีมงานนิชาค้าไม้นะคะ น้องๆกำลังตัดแต่ง เอ่อฝ้าเพื่อจะติดนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ เรามาดูการทำงานสดๆกันเลยนะคะ ลูกค้านะ นะคะ นะมาดูการทำงานของน้องๆเขานะคะ ยิงกันสดๆเลยนะคะ นี่ความสวยงามของฝาสักเก่าก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เป็นฝาสักเก่า นี่นะคะ เก่าทั้งหลังเลยนะคะ ลูกค้านะ นะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ นี่นะคะ สวยๆนะคะ นี่นะคะ ฝาเฟียมเป็นไงคะสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปเดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่ออก พี่ขอออกไป โอเค อ่ะนะคะ อันนี้ฝ้ารอบในเราจะลงสีแล้วนะคะ ลูกค้านะ สำหรับรอบในนะคะ รอบนอกเรากำลังยิงกันอยู่นะคะ เราเก็บเก็บงานเป็นบางส่วนนะคะ ลูกค้า ส่วนไหนที่เสร็จแล้วเราก็เก็บไปเนาะ อันนี้จะเป็นบานเฟียมในห้องนะคะ ลูกค้านะ บานเฟียมในห้องสักทอง เก่าที่ร้านนิชาทั้งทั้งหลังเลยนะคะ หลังนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดต้องการทำฝาเฟียมก็ อยากจะได้สวยๆแบบนี้ก็สั่งนิชาได้นะคะ ลูกค้านะ อ่า เราก็จะประกบด้วย เสาเราจะประกบด้วยอ่า ฝานะคะ ลูกค้าฝาแล้วก็ไม้คิ้วนะคะ ลูกค้าไม้คิ้วสักนะคะ ไม้คิ้วที่ร้านเราจะอันละร้อยห้าสิบนะคะ ลูกค้านะ ไม้คิ้วสักแล้วก็ เอ่อตีบัวให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้านะ แต่จะเป็นสักใหม่นะคะ ชุดชุดไม้คิ้วนะ สักใหม่นะคะ ลูกค้า นอกนั้นจะเป็นเก่าทั้งหลังสำหรับหลังนี้นะคะ บานประตูสวยๆเลยเห็นไหมคะ นี่นะคะ บานประตูเราแบบ เอาน้องเขาเพิ่งจะลงสีตาย เดี๋ยว นี่นะคะ เป็นประตูแบบโบราณเห็นไหมคะ จะใช้แบบนี้อ่าน่ารักมากเลยนะคะ สวยมากบอกเลยสวยมากนะคะ น้องๆเขากำลังลงสีกันอยู่โอ้โหมันหมดเลยมือค่ะ นะคะ ส่วนข้างในก็จะตีฝ้า เสร็จแล้วนะคะ ลูกค้านะ นะคะ อ่า อันนี้คือ ช่อง service นะคะ ลูกค้านะ อ่านี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดสนใจ อ่า ไม่ว่าจะเป็น อ่าฝาบานเฟียมหรืออะไรก็ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ นี่นะคะ สวยๆนะคะ ลูกค้านะ อ่าสำหรับบรรยากาศ อยู่ริมคลองเป็นไงคะอ่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้านะ อ่าน้องๆเขายิงฝ้ารอบนอกนะคะ นี่ขนาดยังไม่ได้ทาสีนะเป็นไงคะลูกค้า นี่ยังไม่ได้ลงสียังสวยขนาดนี้นะคะ ลูกค้า ฝาอะไรที่เป็นของเก่าอ่ะ คือสวยหมดนะคะ ลูกค้านะ ถ้าของใหม่นี่ก็จะประมาณว่าสวยเหมือนกันแต่ว่า แต่ก็ยังไม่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 เหมือนของเก่านะลูกค้านะดู ดูลวดลายนะคะ สักทองนะคะ ชุดนี้จะอยู่ที่ราคายกละหมื่นสามนะคะ พร้อมรีดนะคะ พร้อมรีดบางใบ พร้อมที่จะใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ ติดต่อนิชาได้นะคะ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ ลูกค้านะ มาดูเฟียมเราสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้านะ นิชาพร้อม ที่จะรับใช้ท่านทุกๆคนนะคะ ลูกค้านะ บ๊ายบายค่ะ